บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีน อัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบะลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮัตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งในการบรรยายหะดีษ จากหนังสือเตาดีอะห์อัลอะห์กามมินบุลูกิลมารอม ครับเราก็ได้มาถึงหะดีษที่34นะครับหะดีษที่43นะครับ อันิลมุกีเราะห์บินชุอะบะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะวัดฎออะ ฟะมะซะฮะบินาซียะติฮิวะอะลัลอิมามะฮ์วัลคุฟฟัยน์ อัครจะฮุมุสลิม รายงานจากท่านอัลมุกีเราะห์บุตรของชุอะบะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการทำน้ำละหมาด แล้วท่านก็ได้เช็ดผมด้านหน้าของท่าน และเช็ดบน อิมามะห์ก็คือผ้าสารบัญ วัลคุฟฟัยน์แล้วก็บนรองเท้าหนัง ทั้งสองนะครับ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับ ท่านมุกีเราะห์บุตรของชุอะบะห์ นะครับซอฮาบะห์ท่านนี้ นะครับเข้ารับอิสลามในปีที่5นะครับในปีที่5แห่งการฮิจเราะห์ ในอามุลคอนดักนะครับ ในปีแห่งสงครามคอนดักหรือสงครามอะฮซาบ และท่านได้เข้าร่วมในซุลฮุดัยบียะห์นะครับ ในปีที่6แห่งการฮิจเราะห์ นะครับซึ่ง เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ ซุลฮุดัยบียะห์ บรรดาซอฮาบะห์ในขณะนั้นเนี่ยก็มี 1,400 คน นะครับหนึ่งในนั้นก็คือท่านอัลมุกีเราะห์บุตรของชุอะบะห์ ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย อายะห์อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมานะครับ สาเหตุจากคนกลุ่มนี้ที่ร่วมกันให้สัตยาบันกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เหตุการณ์มีว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านฝันไปว่าท่านได้ทำการตอวาฟรอบกะบะห์ ดังนั้นท่านจึงได้ประกาศให้เหล่าซอฮาบะห์ว่า ท่านจะเดินทางไปมักกะห์เพื่อทำอุมเราะห์ ดังนั้นก็มีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งนะครับได้ร่วมท่านไปนะเดินทางไปร่วมกับท่านนะครับในการทำอุมเราะห์ครั้งนี้ เมื่อเดินทางไปนะครับถึง ทุ่งฮุดัยเบียห์ นะครับก็หยุดพักตรงนั้น และท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ส่งตัวแทนไปหนึ่งคนนะครับส่งตัวแทนเข้าไปมักกะหนึ่งคนก็คือท่านอุสมานบินอัฟฟาน เพื่อไปแจ้งให้กับบรรดาชาวมักกะว่าที่มาเนี่ย นะครับเพื่อทำอุมเราะห์เท่านั้น นะไม่ได้ต้องการที่จะมาสู้รบมาทำสงครามแต่ประการใด นะครับแต่ท่านอุสมานถูกกักตัวเอาไว้นะครับ แล้วก็มีคนปล่อยข่าวว่าท่านอุสมานนั้นถูกฆ่าตายซะแล้ว ดังนั้นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อทราบข่าวเช่นนั้นแล้วเนี่ย ท่านก็เรียกเหล่าซอฮาบะห์นะครับเพื่อทำการให้สัตยาบันกัน นะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ยืนหยัดอยู่กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดย มาทำการให้สัตยาบันทำการมุบายะห์กันโดยที่ว่าจะไม่หนีไปไหน จะอยู่ร่วมกับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเคียงบ่าเคียงไหล่ต่อท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่หนีไปไหนนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือท่าน ชุอบะห์ นะครับท่านอัลมุกีเราะห์บุตรของชุอบะห์ แล้วอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งก็ได้ถูกประทานลงมา ก็คืออายะห์หนึ่งใน ซูเราะห์อัลฟัตฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ละกัดรฎิยัลลอฮุอานิลมุอ์มินีนะอิซยุบายิอูนะกะตะฮตัชชะญะเราะติฟะอะลิมะมาฟีกุลูบิฮิม ฟะอันซะลัสซะกีนะตะอะลัยฮิมวะอะซาบะฮุมฟัตฮันกอรีบา นะครับความว่า แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยต่อบรรดาผู้ศรัทธา ขณะที่พวกเขาให้สัตยาบันแก่เจ้า ภายใต้ต้นไม้ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่งถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกเขา และพระองค์ก็ได้ทรง ประทานอัสสกีนะก็คือความสงบใจลงมาอย่างพวกเขา วะอาซาบะฮุมฟัตฮันกอรีบาและพระองค์ก็ จะตอบแทนให้พวกเขาซึ่งการพิชิตอันใกล้ อันนี้คืออายะที่ ลงมาเพื่อ ปลอบใจบรรดาเหล่าซอฮาบะห์กลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาแล้วก็แจ้งข่าวดีให้กับพวกเขาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงพอพระทัยต่อพวกเขา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกพวกเขาว่ามุมินีนบรรดาผู้ศรัทธา นะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ทรงแจ้งว่าพระองค์นั้นทรงรู้ดียิ่งถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกเขา ความจริงใจของพวกเขาความสัตย์จริงของพวกเขา นะครับการยืนหยัดในคำมั่นสัญญาที่มีต่อท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความมีอีหม่านความศรัทธานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่ง นะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าพระองค์นั้นได้ทรงประทานอัสสกีนะห์ความสงบใจลงมาอย่างพวกเขา แล้วก็พระองค์จะตอบแทนให้กับพวกเขาซึ่ง การพิชิตอันใกล้นะครับดังนั้นอายะนี้ก็ถือว่าเป็นอายะที่ ทำให้เราได้รับทราบว่า ซอฮาบะห์กลุ่มเนี้ย 1,400 คนเนี่ยนะเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงแจ้งข่าวดีให้กับพวกเขา พวกเขามีความประเสริฐนะครับพวกเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงพอพระทัยต่อพวกเขา นะครับอัลลอฮฺตะอาลาทรงเรียกพวกเขาว่าเป็นผู้ศรัทธา นะครับดังนั้นท่านอัลมุกีเราะห์บินชุอบะห์ก็เป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ มีความประเสริฐนะครับ แล้วท่านเนี่ย ได้ร่วมสงครามหลายๆสงครามด้วยกันนะครับ แล้วตอนที่ท่าน ตอนใน เยามุนยัรมุกหรือว่าเยามุนกอดิซียะห์เนี่ยท่านตาบอดนะครับอันเนื่องมาจากว่าท่านไปมองดวงอาทิตย์ ตอนเกิดสุริยคราสนะครับท่านไปจ้องมองด้วยตาเปล่า ดังนั้นตาของท่านก็บอดไป นะครับท่านซะฮาบีนะครับอิหม่ามซะฮาบีได้รายงานเอาไว้นะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ ว่าท่าน อัลมุกีเราะห์บินชุอบะห์เนี่ยเคยกล่าวเอาไว้ว่าแล้วก็ตะซาวัจตุซับอีนเอา แล้วก็ตะซาวัจตุซับอีนอิมรออะตันเอาอักซัรนะครับ ท่านมุกีเราะห์บินชุอบะห์เคยกล่าวเอาไว้ว่าฉันน่ะแต่งงานนะผู้หญิงถึง70คนหรือ80คนด้วยกัน คือท่านมีภรรยาเยอะ นะแต่งทีละ4ตอลักทีละ4ประมาณนี้ นะครับดังนั้นท่านจึงมีภรรยามากจนกระทั่งว่ามี บางท่านไม่รู้จักว่าใครเป็นใครใครเป็นภรรยาของท่านบ้าง มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนไปพบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับร่วมอยู่กับท่านมุกีเราะห์ดังนั้นจึงมีการกล่าวหาว่าท่านเนี่ยทำซินา นะครับซึ่งมีพยาน4คนมีพยานคนที่3ที่4เนี่ยมีความลังเลนะครับไม่แน่ใจว่าท่านทำซินาหรือไม่ดังนั้นท่านอุมัรบินคอตตอบจึงสั่งลงโทษนะครับพยาน ที่ กล่าว นะครับกล่าวหาว่าท่านนั้นทำซินาและบรรดาปราชญ์บรรดาอุลามะก็บอกว่าเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็คือว่าท่านมีภรรยาเยอะแล้วผู้คนไม่รู้จักว่าใครเป็นใครก็นึกว่าเป็นผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของท่าน นะครับแล้วก็ ดังนั้นเหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับความประเสริฐของท่านที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น นะท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่ร่วมในซุลฮุดัยบียะห์ นะเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันถึงความมีอีหม่านของท่านความจริงใจของท่าน นะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยต่อท่าน นะจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันเอาไว้ นะครับว่า ผู้ที่ได้ร่วมซุลฮุดัยบียะห์เนี่ย จะไม่ตกนรก นะครับ หลายๆหะดีษด้วยกันที่ได้พูดถึงความประเสริฐของเหล่าซอฮาบะห์โดยเฉพาะยิ่งซอฮาบะห์กลุ่มนี้ กลุ่มที่ ให้สัตยาบันกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมภายใต้ต้นไม้ที่ ฮุดัยบียะห์นะครับที่ทุ่งฮุดัยบียะห์ ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของผู้รายงานหะดีษบทนี้ก็ทำให้เราได้รับทราบถึงความประเสริฐของท่านนะครับท่าน นะครับติดตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ ท่านก็จะได้พบเห็นนะครับ ว่าท่านนบีทำน้ำละหมาด นะครับท่านก็มารายงานว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำน้ำละหมาด แล้วท่านก็เช็ดนาเซีย นะครับนาเซียก็คือ ผมที่อยู่ตรงต้นศีรษะเนี่ยนะครับ ผมด้านหน้าของศีรษะ นะครับแล้วก็เช็ดอิมามะห์ ผ้าสารบัญนะครับ แล้วก็คุฟเฟน คุฟเฟนนี่ก็คือถุงเท้าหนังหรือว่ารองเท้าหนังรองเท้าที่ถูกทำมาจากหนังที่หุ้มข้อ นะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับ หะดีษบทนี้ก็ได้ให้เราได้รับทราบถึง ฮุกกมการเช็ดบนอิมามะห์นะครับบนอิมามะห์ก็คือผ้าสารบัญ คือผ้าสารบัญเนี่ยมันเป็นการแต่งกายของชาวอาหรับ นะครับมันเป็นธรรมเนียมชาวอาหรับที่เขามีการแต่งกายโดยจะมีการพกสารบัญ ดังนั้นก่อนที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านได้ก่อนที่ท่านจะมาเป็นนบีก่อนที่ท่านจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูตก่อนหน้านั้นท่านก็มีการคุมอิมามะห์มาก่อนนะชาวอาหรับเขาก็ใครๆเขาก็ พกสารบัญกันนะครับแล้วก็เรียนให้ทราบตอนนี้ก่อนเลยว่าคำว่าสารบัญนะครับไม่ใช่หมวกไม่ใช่ผ้าคลุมของชาวอาหรับผ้าชิมมากผ้าอะไรพวกนี้กุตรงกุตรออะไรพวกนี้นะไม่ใช่แบบนั้นนะผ้าอิมามะห์นะครับ ผ้าสารบัญนะครับที่เราเห็นหลายๆประเทศเขาทำการพกสารบัญกันผ้าสารบัญนั้นจะต้องมีการพันรอบศีรษะ นะครับแล้วก็พันอย่างแน่นเลยบางทีก็ปิดหูด้วยนะครับปิดผมทั้งหมดก็มีบางทีอาจจะเปิดผมนิดๆนะครับ แล้วเวลาจะถอดถ้าจะทำนั้นละหมาดแล้วมันมีความยากลำบาก นะครับมันมีความยากลำบากในการถอดถ้าถอดแล้วอาจจะสวมไม่เหมือนเดิมแล้วจะต้องมานั่งพันกันใหม่นะเกิดความยากลำบากดังนั้นหะดีษบทนี้จึงได้บอกให้กับเรานะครับท่านนบีได้ปฏิบัติในการ เช็ดอิมามะห์ของท่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะที่ได้บอกเอาไว้ว่า เช็ด ผมนะด้านหน้าก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเช็ดอิมามะห์ของท่าน นะตรงนี้ก็หมายความว่าถ้าผมมันโผล่ออกมานิดๆก็ ต้องเช็ดผมด้วย แล้วหลังจากนั้นก็เช็ดอิมามะห์เช็ดผ้าสารบัญ นะมาคือ อนุญาตนะครับให้ ทำการเช็ดได้ นะปกติแล้วในการทำน้ำละหมาดก็ถ้าศีรษะก็ต้องให้เช็ด นะครับเช็ดก็เช็ดทั้งหมดตามรายงานหะดีษที่มีรายงานที่ซอฮาบะห์ได้เล่าว่าเวลาท่านนบีเช็ดก็จะเริ่มตั้งแต่ นะตีนผมตรงนี้ตรงหน้าผากนะครับผมตรงหน้าผากตรงนี้ไปจนถึงท้ายทอยแล้วก็ย้อนกลับมาคือเช็ดทั้งหมด นะครับแล้วก็ไม่มีรายงานใดๆนะครับท่านอิบนุกอยยิมอัลจอซียะห์ท่านได้บอกเอาไว้ว่าไม่มีรายงานซอฮีฮ์ใดๆนะครับที่มาบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เช็ดบางส่วนของศีรษะนะครับแต่หะดีษซอฮีฮ์เยอะแยะมากมายที่ได้บอกว่าท่านนบีนั้นเช็ดทั้งหมด นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การเช็ดอิมามะห์นะครับถือว่ามันเป็นสิ่งที่อนุมัติถึงสิ่งที่อนุญาต ก็ตามหลักฐานจากอัลกุรอานและจากอัลหะดีษนะครับ จากอัลกุรอานก็อายะห์อัลวุดุนะครับอายะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำละหมาด นะในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่6นะครับยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอิซากุมตุมอิลัสศอลาติฟักซิลูวุจูฮะกุมวะอัยดียะกุมอิลัลมะรอฟิกวัมซะฮูบิรุอูซิกุมวะอัรจุละกุมอิลัลกะบัย โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะเมื่อพวกเจ้ายืนขึ้นไปสู่การละหมาด ดังนั้นพวกเจ้าจงทำการล้างใบหน้าของพวกเจ้า แล้วก็มือของพวกเจ้าไปจนถึงข้อศอก และจงเช็ดศีรษะของพวกเจ้าและจงล้าง นะครับเท้าของพวกเจ้าไปจนถึงตาตุ่ม นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำน้ำละหมาดถ้าศีรษะนี้ก็ต้องทำการเช็ดนะครับ แล้วทีนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะเป็นผู้อธิบาย อัลกุรอานนะครับเป็นมุบัยยินลิกะลามิลละห์มุฟัสซิรละฮู นะครับแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่าน ได้เช็ดอิมามะห์ของท่านเวลาท่านสวมอิมามะห์สวมผ้าสารบัญท่านจะไม่ถอดออกมาทำการเช็ดศีรษะท่านจะเช็ดบนอิมามะห์ของท่านเลย นะครับ แล้ว ก็ถือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาทำแบบอย่างให้เรานะมาทำการอธิบายอัลกุรอาน นะโดยการปฏิบัติของท่านเนี่ย แล้วก็จากซุนนะห์นะครับจาก หะดีษนะครับที่เป็นหลักฐานว่าอนุญาตให้ทำการเช็ดบนผ้าสารบัญได้ ก็หะดีษที่ได้กล่าวไว้นะครับเป็นหะดีษ บทที่43เนี่ย หมายเลขที่43ก็คือจากท่านอัลมุกีเราะห์บุตรของชุอบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะวัดฎอฟะมาซะฮะบินาซียะติฮิวะอะลัลอิมามะฮ์วะอะลัลคุฟฟัยน์ นะครับแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ทำการทำน้ำละหมาดนะครับท่านนบีได้ทำน้ำละหมาดแล้วท่านก็ทำการเช็ดผมด้านหน้าของท่าน แล้วก็เช็ดบนผ้าสารบัญของท่าน นะครับแล้วก็เช็ดบนรองเท้าหนังของท่านนะครับบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมอีกรายงานหะดีษหนึ่งนะครับก็คือจากท่านอัมบุตรของอุมัยยะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ รออัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัมซะฮุอะลาอิมามะติฮิวะคุฟฟัยฮิรอวาฮุลบุคอรี หะดีษของท่านอุมัยท่านของท่านอัมบุตรของอุมัยยะห์นะครับ บอกว่าฉันได้เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเช็ดบนอิมามะห์ของท่านนะบนผ้าสารบัญของท่านวะคุฟฟัยฮิแล้วก็ รองเท้าหนังทั้งสองข้างของท่านนะครับบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเช็ดบนอิมามะห์นะครับ แล้วก็การเช็ดบนคุฟเฟนนะครับรองเท้าหนังถือว่า ตามตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานแล้วก็จากอัลหะดีษ นะครับดังนั้นถือว่าอนุญาตให้ทำการเช็ดบนผ้าสารบัญได้นะครับโดยหลักฐานที่กล่าวมานี้นะครับ แล้วส่วนการเช็ดบน รองเท้าหนังอันนี้มันมีเงื่อนไขนะครับ การเช็ดบนรองเท้าหนังเนี่ยมีเงื่อนไขว่า จะต้องสวมมันทั้งสองอะลัตตอฮาเราะห์นะบนความสะอาดก็หมายความว่าต้องมีน้ำละหมาดมาก่อนทำน้ำละหมาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล้างเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นได้สวมรองเท้าหนังนะพอหลังจากนั้นมีหะดัสเล็กนะก็ไม่ต้องถอดแล้วก็ใช้การเช็ดได้ นะไม่ต้องถอดเช็ดได้ แล้วก็ รองเท้าทั้งสองนั้นจะต้องสะอาดนะไม่มีนาจิสนะถ้าหากว่ามันสกปรกมันมีนาจิสก็ไม่อนุญาตให้เช็ดได้ แล้วก็เงื่อนไขข้อที่3แล้วก็จะเช็ดเพียงแค่หะดัสเล็กเท่านั้นถ้าหะดัสใหญ่เนี่ยก็คือต้องถอดแล้วต้องอาบน้ำใครมีจนาบะห์จะบอกว่าฉันก่อนหน้านี้ฉันมีน้ำละหมาดแล้วก็ฉันสวมคุฟเฟนนะรองเท้าหนังทั้งสองเนี่ย ฉันมีหะดัสใหญ่มีจนาบะห์ ฉันใช้เช็ดเอาอันนี้ไม่ได้ถ้าเป็นหะดัสใหญ่เนี่ยก็จะต้องถอดออกแล้วก็จะต้องอาบน้ำให้ทั่วร่างกาย เท้าก็ต้องล้างนะครับอันนี้ ส่วนการเช็ดนั้น หะดัสเล็กเท่านั้นเองนะเงื่อนไขข้อที่4ก็คือ การเช็ดบนรองเท้าหนังทั้งสองนั้นนะครับ มีการกำหนดเวลา ระยะเวลาของมันถ้าหากว่าไม่ใช่คนเดินทางคนอยู่กับบ้านเนี่ย อนุญาตเพียงแค่1วันก็1คืนนะครับ24ชั่วโมงเท่านั้นเองพอหลังจากนั้นแล้วก็ต้องถอดแล้วก็ทำน้ำละหมาดใหม่ นะครับส่วนคนเดินทางนั้น3วันกับ3คืน แล้วทีนี้มีคำถามว่าการเช็ดบนอิมามะห์เนี่ยมีเงื่อนไขไหมนะมีเงื่อนไขเหมือนกับคุฟเฟนไหม นะอันนี้ก็มีการคีลาฟในบรรดาปราชญ์บรรดาอุลามะนะครับกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า ไม่มีตัวบทหลักฐานนะครับไม่มีตัวบทหลักฐานว่ามันมีเงื่อนไขเหมือนกับ มีหลักฐานนะว่าการเช็ดบนรองเท้าหนังเนี่ยมันมีเงื่อนไขต่างๆนะอันนั้นมันชัดเจนนะครับเพราะว่ามีตัวบทหลักฐานชัดเจนแต่ส่วนอิมามะห์นั้นไม่มีหลักฐานนะบ่งบอกว่ามีเงื่อนไขว่าต้องทำนั้นละหมาดมาก่อนต้องนั่นต้องนี่นะหรือว่าเช็ดได้ถ้าคนไม่เดินทาง1วัน1คืนอันนี้คือไม่มีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการ เงื่อนไขของการเช็ดบนอิมามะห์บนผ้าสารบัญ นะครับ ส่วนอุลามะบางท่านก็จะบอกว่าเผื่อเอาไว้นะครับก็ให้ยึดเอาเหมือนกับคุฟเฟนเนี่ยรองเท้าหนังมีเงื่อนไขอย่างไรก็การเช็ดบนผ้าสารบัญก็มีเงื่อนไขเช่นนั้นเช่นเชคบินบาสนะครับเชคบินบาสบอกว่ามันมีเงื่อนไขเดียวกันนะครับ ส่วนวิธีการเช็ดนะครับก็คือว่านะครับก็ส่วนใหญ่ของผ้าสลับันนะครับเราเช็ดไปก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะแล้วก็ถ้าหากว่ามีผมโผล่ออกมาก็เช็ดผมนะเช็ดผมแล้วก็ เช็ดผ้าสลับัน ถ้าผ้าสลับันปิดหู นะครับเช็ดผ้าสลับันอย่างเดียวไม่ต้องเช็ดหูแล้วแต่ถ้าหากว่าหูเปิดผมเปิดก็เช็ดผมด้วยเช็ดผ้าพกสลับันส่วนใหญ่ของมันแล้วก็เช็ดหูอันนี้ก็คือวิธีการเช็ดนะครับวิธีการเช็ดผ้าสลับัน ดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งผ้าสลับันนะครับไม่ใช่หมวกผ้าหมวกแบบนี้จำเป็นจะต้องถอดแล้วก็จะต้องเช็ดศีรษะ นะครับหรือว่าผ้าบางๆที่ปิดเอาไว้นะอันนี้ไม่ได้ต้องเป็นผ้าสลับันที่ มีการพันนะครับแน่นหนาแล้วก็ยากในการถอดอันนี้คืออนุญาตให้ทำการเช็ดบนผ้าสลับันได้ ดังนั้นคืออันนี้คือเป็นบทบัญญัตินี่คือเป็นหลักการตามตัวบทจากอัลกุรอานและจากอัลหะดีษจากสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราก็ได้รับความรู้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติและนำไปเผยแผ่ต่อไปนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์